บ้านเรา ไอ้หนุ่มตังเกร่อนเร่หาปลา ล่องลอยนาวา เห็นน้ำกับฟ้าเป็นเพื่อน ลากอวนจับปลากลางทะเล นอนบนตังเกแรมเดือน ผิวคล้ำดำเปื้อนขาวปลา หุ่นก็ไม่งามลุ่มลามเหลือเกิน สาวมองก็เมิน เคอะเขินไม่หันมองหน้า ลากอวนจับปลาหาง่ายเต็มลำ จีบแม่นงรามหวานตา ผมจนปัญญาสิ้นดี มีแฟนอยู่กับเขาหนึ่งคน หน้ามน เรียนรามคำแหงปี 4 คนลูกน้ำเค็มเหมือนกัน เคยมีสัมพันธ์หลายปี ป่านนี้เขาลืมเราแล้วก็ไม่รู้ เมื่อมองทะเลยิ่งเศร้ารันจวน เห็นนกนางนวลโผผินบินหวนคอยคู่ สั่งลมทะเลบอกคนงาม จบจากเรียนรามโฉมตรู กลับมาเป็นครูสอนเด็กบ้านเรา มีแฟนอยู่กับเขาหนึ่งคน หน้ามน เรียนรามคำแหงปี 4 คนลูกน้ำเค็มเหมือนกัน เคยมีสัมพันธ์หลายปี ป่านนี้เขาลืมเราแล้วก็ไม่รู้ เมื่อมองทะเลยิ่งเศร้ารันจวน เห็นนกนางนวลโผผินบินหวนคอยคู่ สั่งลมทะเลบอกคนงาม จบจากเรียนรามโฉมตรู กลับมาเป็นครูสอนเด็กบ้านเรา